สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็อยู่ในเพจนะครับของวิจิตรศิลป์นะครับนาคานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ทุกคนนะครับตั้งคำถามผมมานะครับ เยอะแยะมากมายนะครับหลายประเด็นต่างๆ อะไรต่างๆนะฮะ ตั้งประเด็นว่า อามนิรนามนะครับ ไปอยู่กับพี่โจนี่นะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะฮะอย่าอย่าโยงผมนะครับ อย่าโยงผมอย่าคอมเมนต์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆนี่นะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังนะครับ ในการคอมเมนต์นะครับอะไรต่างๆนะฮะ เพราะผมไม่ใช่คนที่จะไป ลามปามไม่ใช่คนที่จะไปเกาะนู่นเกาะนี่นะครับ อะไรอย่างอะไรต่างๆนะฮะ เพราะผมก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจของผมอยู่เองเหมือนกันนะครับ เช่นกันนะครับ นะครับ ก็เขาให้โอกาสนะครับ ในสิ่งอะไรที่ เขาให้โอกาสนะครับ ก็เป็นเรื่องของส่วนของส่วนหนึ่งของเขานะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทาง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 ตัวผมเองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับพพิจารณาด้วยนะครับ ในการคอมเมนต์ว่าให้ผมไป โทรไปบอกพี่โจนี่ให้ผมไปอะไรพี่โจมันไม่ใช่ประเด็นอะไรที่ผมจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรต่างๆนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวเลย เพราะว่ามัน เขายังไม่พูดถึงผม ผมจะไปพูดถึงเขาทำไมนะครับ ในช่องผมก็ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ เพราะช่องของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับพญานาคราชนะครับ เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการ ไปแถคนนู้นแถคนนี้ ทำอะไรอะไรต่างๆนี่แหละนะฮะ ก็ให้ทุกคนนะครับพิจารณาดูแล้วกัน นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช่ว่า ต้องไป เกาะคนนู้นเกาะคนนี้กิน นะครับ ผมไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณานะครับ มีแต่คนมาของานผมทำนะครับ ของานขอการผมทำนะครับ นะครับ ผมอยากจะบอกเลยผมปั้นงานพญานาคปั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับอยากจะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้เป็น อุทาหรณ์ไว้เป็น ไว้เป็นภาพที่มันสวยงามด้วยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันแล้ว ถ้าท่านอยากแถท่านอยากคอมเมนต์หรือท่านอยากอะไรก็ไปที่ช่องเขาเลยนะครับ จะพิมพ์ยังไงยังไงก็ พิมพ์ไปเลยแล้วแต่นะครับ คือผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ สิ่งที่มันไร้สาระอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว นะครับ ที่จะเอาคนมาถ่ายคงถ่ายคลิปแล้วก็มีคนดูเยอะแยะดึงกระแสดึง อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้สนใจไม่ได้เกี่ยวข้อง อะไรแล้วแต่เขาเขาจะเอาใครมาถ่ายไม่ถ่ายก็เรื่องของเขา ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับผมไม่ไม่ต้องการที่จะ ตอบโต้ไม่ต้องการที่จะ ออกมาพูด อะไรที่มันเสียเสียหายหายกับเขานะครับเขา ทำอะไรส่วนของเขาก็คือแล้วแต่เขานะครับ คือที่ผมพูดวันนี้ก็คือ บอก เอฟ ซี ตัว เอฟ ซี เองนั่นแหละว่าอย่าคอมเมนต์ในเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันเป็น กระแสอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเนี่ย อย่างงู้นอย่างนี้อีก เออมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาแล้วจะหาว่าผมไป พูดประจงประจานไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ อย่าเพราะฉะนั้นเอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าไป อย่าไปทำตาม อย่าไปคอมเมนต์อย่าไป อะไรต่างๆนี่นะฮะที่เข้ามาทักท้วงเข้ามาหาผมเนี่ยนะฮะห้ามไม่ต้องคอมเมนต์นะครับในคลิปไหนก็ช่างคลิปเก่าๆนะครับไม่ต้องคอมเมนต์อะไรมันหรอกปล่อยมันไปตามสภาพแหละ นะครับนะ ทุกวันนี้ผมก็ ทำหน้าที่นะครับงานผมก็เยอะแยะมากมายงานผม องค์ละแสนสองแสนสามแสนเนี่ย เต็มไป นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านอย่าอย่าอย่า อย่าเอาในสิ่งที่ ที่ผมไม่ชอบนะฮะมา มาพัวพันกับตัวผมเองแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ไปเกาะ เขากินนะไม่ได้ไปเกาะเขากินไม่ได้ไปอะไร แล้วเรื่องอะไรจะมาบอกผมไปหาเขาไปฟ้องไป พูดนู่นพูดนี่เออ นะฮะนะ ผมไม่ใช่ คนอะไร ที่จะชอบให้คนเอาหน้าไปไปทำให้คนได้ได้ได้หน้าขนาดนั้นนะครับนะ อยากได้หน้ามึงก็ทำเอาเองมึงแล้วกันมึงไม่ได้ ต้องมาเกี่ยวกับกู กูมัน สาย สายนี้อยู่แล้วกูไม่สนใจที่อะไรมันหรอกนะ แล้วแต่พวกท่านจะคิดเอาแล้วกันนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันพวกที่มันเปลี่ยนพวกที่มัน คอมเมนต์อะไร ตบยุงตบยงอะไรมันอ่ะเออมันรู้ตัวมันอยู่นั่นแหละ ปล่อยมันไป ตามยถากรรมมันแล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรื่องที่เขาถ่ายคลิปดึงกันเข้ามาถ่ายคงถ่ายคลิปเป็นกระทรวงกระแสอะไรก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปเกี่ยวไม่ต้องไปอะไรนะปรับปรุงได้ไม่ปรับปรุงได้ก็เขาจะเอายอดวิวไม่เอายอดวิวเอาอะไรก็เรื่องของเขานะ เราไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่ต้องไป เกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรอกแล้วแต่เขาจะทำไม่ทำนะ พอ เอฟ ซี ทุกท่านก็ เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มันอยู่แล้วใครดูช่องใครช่องช่องใครช่องมันอยู่แล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยแล้วกันนะครับนะอ่ะ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากหรอกนะครับฝากแค่นี้แล้วกันอย่ามั่วๆตัวๆเข้ามา โอเคครับสวัสดีครับ